สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคนเลย ครับวันนี้ ผมมีนัด กับน้องบาสน้องบอล ว่าจะไปตกปลากันนะครับ แต่วันนี้จะไปตกปลาบ่อเอ่อปลาบ่อครับผม ครับ แล้วก็ น้องบาสน้องบอลได้ไปรอผมที่บ่อแล้ว ฮะ แล้วก็น้องบอลบอกพิกัดบ่อผมมาแล้วว่าอยู่ตรงไหน นะ โอเคเดี๋ยวเราตามไป กันเลยครับผม ไปไปกันเลย เอ้ยลุย ใกล้ถึงแล้วครับ นะ นี่ครับทางเขาบอก เอานี่เลย นี่ครับ ภาพหมายบอก สวัสดีทุกๆคน อ๋อ มานั่งสักไกลเชียร์ ยังไง
แก้ว
เออ
เป็นไงแก้ว
ได้มั้งยัง
ฮะไอเกียร์บอลเลย
ก็เดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
ไอบอลดิเสือกปล่อย
เหรอ นะครับน้องบาส น้องบอลอยู่นู้น นั่ง บาสสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับผม
เออ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
มีแต่ปลาตะเพียนปล่อยไปเยอะ
อืม
จับปลานินวันนี้จับปลานิน
แล้ว ถึงนานยัง
ถึงบางหนึ่งอ่ะ
เหรอยังไม่ตอดเลยอ่ะ
ก็มีแต่ปลาตะเพียนอะไรกิน
อืม
ปล่อยปลาตะเพียนไม่เอาปลานิน
เลือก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 มาก <laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้
เยอะมาก
โอเคเดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อไปครับ นี่ก็มาทั้งบาสแล้วก็พี่ชายของแฟน พี่เปียครับผม โอเคคอยติดตามรับชมกัน ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใช่เปล่า มันไม่ลากวะ
อืม ปลาเนี่ยแปลกอยากเจอแบบปี๊ดไปเลยอ่ะ
เออ เป็นไงนั่งเหงาเลยเด้พ่อหนุ่ม
ลาบครับ
<laughs>
ไม่น่าปล่อยก่อนเลย
อ่าเอ้ยโถ่เอ้ยจ่าย
ตั้งใจมาบันนินเจอแต่ปลาตะเพียน
กูยังไม่เห็นมึงวัดเลยปลาตะเพียนเนี่ย
โอ้โหกองตามมาบอลปล่อยไปเท่าไหร่แล้ว
อื ม ครับสองชั่วโมงผ่านไป ตอนนี้น้องบอล เอาทุกทางครับ อืม เบ็ดกระป๋องก็ใช้ <laughs> เบ็ดกระป๋องก็ใช้ละ ยังไม่ได้แดกเลย เอาเอา อย่าเพิ่งท้อเว้ย ตามหา ให้เจอนะเว้ย
ไม่ท้อละนั่งตะแคงนอนละ
นั่งจะหลับอยู่แล้วครับท่านผู้ชม เป็นไงขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณพี่ <laughs> คุณพี่
ลาบ
<laughs> ตอนนี้
ปลาบ่อยังลาบ
ทำทุกทำทุกอย่างแล้วเป็นกระป๋องเนี่ยก็ก็เหวี่ยงมาช่วยแล้วนะ
ต้องกลับบ้านไปเอาแหก่อน
เบ็ด สามสี่คันยังเงียบกิ๊บกันเลยครับ กระชังยังว่าง <laughs> เอามาแช่ทำไม <laughs> โอ้จ่ายจ่ายตกปลาบ่อแท้ๆ
โอ้ยเดี๋ยวมันหลุด
ฮะ ไหนดูดิ กระตุกเหรอ
ต่อต่อเดี๋ยว
ไหนดูสายดูดิ
มาลากสายนู่นแล้วตอนแรกอยู่นี่
นั่นเนี่ยหย่อน นั่น เอาแล้วครับ นี่คือกระป๋อง นี่คือเบรกกระป๋องนะ นี่เบรกกระป๋องนะครับ
เบ็ดลอกไม่กินกินเบ็ดกระป๋อง
มีกระ มีกระตุกนิดหน่อย
ต้องช้อนจิบเห็นไหมแมปไปแล้วตอนหน้าต่อตาเลยค่อยลอยมาเลย
อ่ะโอ้ย มือกล้องจับทันป่ะ
เลยไอตัวนี้อะไรกิน
นั่นน่ะ นั่นน่ะตุกกระตุกแล้ว วางแล้วขี้เกียจถือรอ
ไม่ยอมไปที่ก็ตัดดุ๊ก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 เนี่ย
ให้มันลากกระป๋องไปเลยป่ะ
เราก็ปล่อยหมดเนี่ยร้อยเมตรเนี่ยพอดีเลย ข้างล่างหมดเลย
อืม ขนาดปลาบ่อในแท้นะเนี่ย อืม โอ้ย แห้วครับ
ตื่นตื่นตื่น
เอาแล้วเอาแล้วบอล
ไอ้เหี้ยนี่แกไอ้เหี้ย
เอ้ย
ขวัญกระชัง
ถ่ายไม่ทันนะ ได้มาแล้วครับหนึ่ง
มีแต่ปลาตะเพียนหรือไง
แต้มแรก ใจขวัญกระชังก่อนมา <laughs> เข้าไปก่อน
แต่เช้าปล่อยไปเยอะแยะใหญ่กว่านี้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย ทำนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เออไม่เป็นไร ถ่ายไปก่อน นี่ครับ ตั้งแต่เช้า ตอนนี้เที่ยงแล้ว ตัวแรก ของกระชังวันนี้เลย อือหือตะเพียน สี่นิ้วได้ครับสี่นิ้วห้านิ้ว
ทำปลาส้มหมดเดี๋ยว
อืม เอาละครับ ตัวที่สองอือถ่ายไม่ทันอีกตามเคย กำลังจะตั้งกล้องพอดีเชียว อื
นี่เริ่มดึงหน้าได้แล้วครับเริ่มดึงได้แล้ว
ม อืม เก๊กเก๊ก
จากหลับไปนานเอ้ยแล้วมันดูทำอะไรอ่ะ
ไอ อืม
เก็บมาก่อน
ใช่เหรอบัส
เจียวครับ
ตกเล่นตะเบ็ดตกน้ำเลยเวน
โอ้ปลาปลาตะเพียนเต็มเลย ไม่รู้มันเยอะปลาอะไรไม่รู้อยู่ว่าไม่รู้
ติดเปล่า ติดเปล่า
น่าจะอยู่อ่ะปลาอะไร
อยู่ไหม ว้าน้องบาสมาแล้วครับ
เออปลาตะเพียน
เมื่อเช้ามาโอ้ย ตัวใหญ่ <laughs> รุด
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ได้ปลาตะเพียนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
จับดีๆจับดีๆ อืมเป็นไง โชว์โชว์ โชว์ดีๆดี นะ
ไปออกไปทางนู้นนี่ฝ่า ลมดีฝั่งนู้นได้ปลานิลกันเต็มเลย
อืม บาส
ไอสัตว์เล่นตะเบ็ดกูตกน้ำเลย
ตั้งแต่เช้าเพิ่งนี้ตัวแรก
ตัวแรก
ก้าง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 
เพิ่งจะได้วัด
ฮะปอนเอาเหรอ
อืม
ให้ให้ บอลจัดไป
เอาไง
อ๊บอ๋อ
เอาไงจะไปนู่นมะ
ทำไม
ฮะ ไปนู่นปะเนี่ย
ว้าว
เอาบอล
โถ่เอ้ย
ไปเดี๋ยวไปแป๊บนึง
เฮ้ย
สามรอบได้
ฮะเอาแล้วครับเอาแล้วครับอึ๊บมุงบาสจัดไปอยู่ไหม
อยู่ไอสัตว์ อยู่
แรงไว้ว่าเอา
อยู่อ่ะ
อยู่ไหม
อยู่ดิ
นะครับ
ปานินนะ
โอ้ย
โอ้โหมีแต่ปลาอะไรยี่สกอ่ะ
อะไร เนี่ยปลาอะไรโชว์ก่อนโชว์
เล็ก
ไม่ปลานวลจันทร์ว่ะ
ก่อน ปลาอะไรครับ ปลาอะไรนวลจันทร์
นวลจันทร์นวลจันทร์
ไม่รู้อะ
เดี๋ยว นี่ น้องบาสฉายแววละอืมเจ้า
เอาหน่อยเอาหน่อย
จะย้ายไปอยู่กระเตงสีเหลืองนะครับ
หลังคาสีเหลือง
อ่า นู่นนะครับสีเหลืองนู่นเลย โอเคย้ายย้าย ไปเก็บข้าวของ
ไอ้เหี้ยอย่างอื่นไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยอันนี้ไม่ได้เลยมึงเนี่ย น้ำเปล่าพ่อเหรอ
อืม
กู
ของใครอ่ะ
กู โอเคครับ ถึงหมายที่สอง <laughs> บอกแล้วกันเนี่ย มาดูครับตรงนี้
เลือดตายนะตัว
จะได้เรื่องหรือเปล่า
ตัวได้แต่ตัวเท่านี้
ไอเพียน
เก็บไม่หมดแล้วตอนนี้
เอ้าเอาลงไว้ไหนดี
นี่ไงข้างหน้า
นี่ก็ได้
นั่นแหละนั้นก็ได้
เล่นทั้งวันอย่ามาบ่นว่าเบ็ดกูหลุด
นะครับ หมายที่สอง
เล่นทั้งวัน
ไอ้เตงก็ยังเงียบกันอยู่ นั่งนั่งเหงานั่งเหงา ถึงกับนอนไปเลยครับ <laughs> ไงครับอาจารย์ เป็นไงบ้าง ว่าไงล่ะ
เงียบเลย
ยังอยู่
เหมือนเดิม
<laughs> นึกว่าหลับไปแล้วจะย้ายย้ายที่ใหม่แล้วก็เหมือนเดิม อื
หลอกเหี้ย
ม อืม
กูจะตกหกมึงดูนี่
เฮ้ยหวีใครวะเนี่ย ไอบอลหวีใครวะเนี่ย มึงทำหล่นไว้ไหน
อ่าลงเปีย
จำได้ว่ากูเดินมาเก็บอยู่ตรงนั้นนะมั้ง
เอ้าวัดแล้วเหรอ
จมไปแล้วดิ
โอ้ยว่าวอีกรอบ
ไม่ใช่จมไปหรอก
หวีเรานี่แหละหวีพี่
มึงรีบวัด
ตามเคย
เฮ้ย เฮ้ยอ้วนไฟแช็กไม่ได้มาเหรอ ฮะ
นี่ไง
ออกมาเพิ่งจะถอยมาใหม่แมทๆเลย
มึงถอยถืออะไรมา
แล้วถามว่าตกปลากันเป็นป่ะเนี่ย
ไม่เป็นครับมานั่งกินลม
อะไรวะผมยังไม่เห็นได้ปลาสักตัวเลย
ผมมาเพื่อกินลมครับ
ผมอนุรักษ์สัตว์น้ำครับมาให้อาหารเฉย
อืม
อะไรนะปลาตะเพียนสองตัวแล้วก็ปลา นนจันทร์เหรอ
อ๋อนั้นตกขึ้น
นนจันทร์ตัวหนึ่ง
ตก เอาขึ้นมาดูขนาดเฉย
เนอะ เอาละครับ อันนี้ มีการเดิมพันกันว่าใครเอาปลานิลขึ้นได้ตัวแรก
ๆไม่ว่าตัวแรกหรือตัวต่อไปอะตัวละสิบบาทหมด
ได้ อ๋อ ใครได้ปลานิลก็นับ
สิบตัวก็ร้อยนึงอะนับไปเถอะ
ตัวละสิบบาท
ไม่รู้อ่ะก็แดกกูทีละสองตัวสองตัวสิกู
<laughs>
แต่ต้อง
โอเคจะเลย
ต้องเอาสายฝ่ามือขึ้นไปนะตัวสองนิ้วสามนิ้วไม่เอานะ อย่างนั้นไม่ได้ดิ
เฮ้ยปลากูแดกนี่ไม่มีตัวเล็กเลย
ปลานิลยังไม่ได้เลยครับ โอเคมีการเดิมพันกันแล้วละ
ไอเพียนไม่รับ
เปลี่ยนไม่รับ
ไอ้ต้น
ดูเบ็ดดูเบ็ดบาดิดุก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 มันไม่ลากอ่ะ
แน่ แน่จริงเบ็ดสองตัวกินสี่ตัวดิ
ไหน
กลางกลาง น่ะน่ะเห็นเปล่าเห็นเปล่า
เอา
ตัวเล็ก อันนี้ตัวเล็ก
เปล่ามันวิ่งชนสาย
นี่อะไรตัวเล็ก เป็นตัวใหญ่วิ่งแล้ว
ไม่เป็นไรอ้วนเอาแค่ต้นคอไม่ต้องลามไปถึงหัว
กระดุกกระดุกกระดุกล่อล่อ
อยู่แล้วพ่อ
เอาเอาเอาวัดเลยวัดเลยปึ๊กเออมาครับ
ไม่ต้องไม่ต้องหมุนไปทางอื่นดีอยู่ตรงกลางเลย
ไม่ต้องถอยไปไหนแล้ว
เออเดี๋ยวมันจะคม
ไม่ตังคันนี่เลย
หาครับ
น่าจะเป็นปลานิลแล้วล่ะ
ขอดูหน้าหน่อยดิ
ดูเชิงน่าจะเป็นปลานิลแล้วล่ะไอ้บอล
ขอดูหน้าหน่อยดิ ขอดูหน้าหน่อย
เฮ้ยใช่เปล่าใช่ดิ
เฮ้ยสองตัวเว้ย
ปลานิลในบอล
เฮ้ย ยี่สิบ
ใช่ไหม
คนละยี่สิบสองคนคนละยี่สิบ
อุ้ยกินสองตัวเลย
เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
เอาบอกแก้วทีสองตัวยี่สิบสองคนสี่สิบ
ตัวใหญ่กว่าฝ่ามือเปล่า
ไอ้นี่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 
โอ้ย สายใหญ่เลยครับโอ้ยตีคู่
นี่
เอ
สี่สิบสองคนคนละยี่สิบ
๊ โชว์หน่อย
ไอ้บอลเป็นไงล่ะไอ้สัตว์
โชว์หน่อยโอเค เจ้า
ได้แล้วสี่สิบ
ทีเดียว
ไอ้บอล
โอ้มันต้องซื้อปลา
หาเรื่องเสียตังค์มึงเนี่ยกู
เป็นไงคนละยี่สิบ
กินสองตัว
เอ้ย
ตาบอดวะ
ไม่รู้
ตาบอดไม่เอา
บอกแล้วไงเอาคนละยี่สิบ
เดี๋ยวเบ็ดกูต้องสามตัวแล้วล่ะ
ไม่นับ
นี่ฝ่ามือด้วยไม่เล็กด้วย
อ่า บัตรเก็บปะ
เก็บด้วยได้แล้วคนละยี่สิบ
อืมอ่าแล้วครับ
ตาย
ไปเก็บปลาด้วย
น้องบอล น้อยหน้าไม่ได้นะ
ก็ไปแห่แบบ
บอกแล้ว
บ้าให้บอลหน่อย บอลเก็บปลาก่อน
อะไร
เขาบอกแล้วเขาพระออกแล้วเดี๋ยวมึงเจอ
เอ้า เดือน
เมื่อกี้สั่งยำมะม่วงแบบ
ใช่ครับผมผม
ผมครับ จ่ายตังค์ลุงยัง
ได้ไปแล้ว
เงียบนะ บ่อนี้เท่าไหร่
เป็นบอกอื่นมัน
บอกเออถ้าเป็นบ่ออื่นนี่ ลากฟิตฟิตเลยอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
โอ้ย
ยังอยู่
อยู่ไหม
อยู่
อยู่จริงหรือเปล่า
ตะเพียนตะเพียนปลานิน
มาแล้วครับ
ทะเบียน
ปลานิน
ทะเบียน
สองตัวหรือตัวเดียว คนละสามสิบ
มาแล้วครับ อ่า
บอล
ครับ
คนละสามสิบ
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
พอดีเลยสัตว์หลังเขาสามสิบแล้วไอ้สัตว์
อาจารย์
ตาบอดตาบอดตาบอด
ไม่รู้คนละสามสิบแล้ว
อืม
ตัดตีมาเบรกครับ
เป็นไงเขามาเขาฮอตกันเลยก็ฮอต เขาคนเดียวเลย
พอแค่พันกว่าบาทหรอกแค่ตังค์ให้หลายบาท
น้องเปียเล่นแล้วครับ
อะไร
สามแต้มแล้วปานิน
โลกพันกว่าบาท
รุ่นเก่า
กูไปดู
นี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น บอกบอลเก็บค่าคุ้มครอง
แป๊บนึง
บอลเป็นมึงอะ
ปล่อยมัน
นั่น
เฮ้ยบอล
ไม่ใช่เบ็ดมึงอะเบ็ดกูนี่แหละ
เฮ้ยโอ้โหพอได้ไปเลยดิ
<laughs> ได้แล้วเก็บค่าคุ้มครองมาไปแล้ว เอาละน้องเปีย
เปล่าไอตัวไอ้นั่นวิ่งผ่านนะเลยนะ
มันเปลี่ยนนะเอาอีกแล้วครับ
ตกอยู่คนเดียวเนี่ย
ฮอตฮอตเหลือเกิน
บ้านเก็บไปหมดเลย นอนเนี่ยหายเลย
<laughs> เออ ยังไงจานบอล เออเฮ้ยอายไหม
เอาเลย สายไฟอยู่ไหนวะต่อจีบให้มึง
เซียนบอลครับเซียนบอล
ตอนนี้ได้แค่เส้นแล้วล่ะ
<laughs> ไม่วัดสักทีเนี่ย
นานแล้วนะ
ไอ้บอลกูว่ามึงดูคันเล็กดิว่ะมึงดูคันเล็กดิมึงดูคันเล็กดิมึงดูคันเล็ก
เออย้อนหลังละ คันเล็กนี่ย้อนละ
ปล่อยยาวๆเลยมึงดูดิ
ไปไปไปมาหลังคาอยู่ไหนวัดได้หักสองท่อนเลยมึงเดี๋ยว
มึงดูดิปล่อยยาวเลยอะ
มึงมึงมึงออกไปนู่นเลยไปวัด มันมันกลับแล้วล่ะ ออกไปข้างนอกอีกทีเดี๋ยวก็หลังคา
หลับ
ติดไม่อยู่ด้วย
ปลาหลับ
เฮ้ยหมุนหมุนดีๆไอ้บอล
ฮะฮะเออลงเปีย เอาแล้วครับ
ไม่อยู่
โอ้ว้าว
ไม่อยู่ไม่อยู่
จริงอ่ะ
เออเออเออ
<laughs> อ๋อพลาดรอบนี้พลาด
เฮ้ยดูทิ้งยาวๆเลย ว่าตัวเล็กชัวร์เลยไอ้บอล
ปล่อยไปก่อน
วัดให้มันขึ้นมาจะได้รู้ๆกันไปติดไม่ติด
ปล่อยให้มันไปก่อนให้หายใจก่อน
อืม
คุยกับลำกันเนี่ย
นั่งนั่ง
นั่นนั่นนั่นคันใหญ่ไง ไม่อันนู้นเขานั่งตรงนู้นเขาไม่ได้อะไรหรอกเราดิพี่เนี่ย ปักเดียวล่นไปอยู่ข้างล่างเลย
ไม่ตาย
โอ้ยยังอื่นเสียบไปดิ
ทำไมปลาว่ายมาหาที่ข้างตลิ่งเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลย
ใช่
ยกขึ้นอย่างเดียว
ถอยเอาถอยเอา
อืม
น่าน่าจะไหวขึ้น เอาวะ
ไหนโชว์ดิ <laughs> ได้ พี่บอลโชว์ดิครับ โชว์ปลาหน่อยครับพี่
กูบอกแล้วไงว่าให้เอาขึ้นมาตั้งแต่ทีแรก
โอ้โห
ตัวใหญ่ยังไงดู
<laughs> เดี๋ยวนะต้องซูมใกล้ๆถึงจะได้ขนาดนี้
เจ็ดแปดโล
กูบอกให้เอาขึ้นมาตั้งแต่ทีแรกปลานิลตัวเล็ก
โอ้ยเป็นไง
ไม่เชื่อกู
ก็หมุนเอ็นคันบ้านหน่อย
มาเกียร์ใส่กระเป๋าของไม่รู้เลยเนี่ย
เออหย่อนให้มันตึง
โอ้โห
ก็บอกแล้วว่าปลานิลตัวเล็กมันดึง
โอ้ เอารอบรอบเพเขาจะวัดปลาแล้ว
ว่าวไปสองที
ฮอตอยู่คนเดียวเลยวันนี้
อืม บาสก็ฮอตนะ
ฮอตอะไรฮอตมอง
ฮอตนอน ด้วยเบ็ดสองคันสู้คันเดียวไม่ได้
ปลาแดกเบียร์ยี่
ตามองอยู่โห
อะไรวะมาตั้งท่าท่า
โยนผ้านะให้บ้าน
ก็มันไม่กินมันไม่มันกินมันไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้ย
หลุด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 
ตัวตัวใหญ่ปะ
หืม
ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
โอ้ย
สองตัวคู่ สองตัวคู่
ตัวตัวเดียว
สองตัวคู่
ตัวเดียว
สองตัวคู่
เดียวอยู่ข้างบนยังลอยอยู่เลย
อย่าเถียงดิ
นี่มาครับมาแล้ว นี่
เถียงคนใส่แว่นได้ยังไง หลุดหลุด หลุด โอ้ยเหี้ยสักนี่
โอ้
สี่สิบ
สี่แล้ว
สี่สิบ
เป็นไง
อะไรวะ
ตัวใหญ่ด้วยครับไซโลเลย โชว์หน่อยโชว์หน่อย อ่า
ไปแล้วไม่เห็น
ปลาบ่อของเจรสนะครับผม
คนละสี่สิบแล้วสองคนแปดสิบแล้ว
ไม่เห็น
เขาฮอตจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้
ไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้
ไม่นับไม่นับไม่เห็น
กูแดกเบียร์ฟรี
ไม่เห็นไม่นับ
ได้แล้วครับ
สี่สิบบาทซื้อเบียร์ยังไม่ได้เลย
สองคนแปดสิบไง
เอาอีกแล้วครับโอ้โห อืมเป็นไง
ถ้าคิดว่าไม่
ตาย
หัวเราะอะไรวะ เฮ้ย
มาแล้วจ่ายแล้วบาสกับบอลไปอยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้บอล
ฮะ
บอล
เอาเลยพ่อถ้าไม่มีความเกรงใจเอาเลย
เหนียวหาย บาสบอลมาป่ะวันนี้เนี่ย
น่าจะหยุดแล้ว
ไม่ได้มาไม่ได้
ไม่ได้มา โดนนำไปแล้วครับกี่แต้มแล้วเนี่ย
เยอะแยะ
สองคนร้อยแล้วครับ
ตายตาย
เออมันขึ้นมาอีกสองตัวนี่คือได้เบียร์อีกสองขวดแล้วครับ
บอกแล้วคิดว่าจะปราบเซียนเก่ารุ่นเก่าก็เออ เก่ากับรุ่น ใหม่ไม่
อืมโถ่รุ่นเก่าไปสู้รุ่นใหม่ไม่ใช่หรอก
ดูด้วยดูคันด้วย
เอาแล้วครับ
ไม่ใช่อย่างงี้มันไม่ได้ ดูดิโอ้โห โอ้ตาย
อ้าวปีดปีด
เอ้ยกูมาทำอะไรวะเนี่ย
มาเก็บปลาไง มาแล้วครับมาแล้ว
อะไรรถด้วยนะ
เป็นเจ็ตสกีมาเลย
รถด้วยนะ
อ๋อโหยเป็นไง
ไม่น่าว่าเลยเหยียบตัว
ครับ
ตัวเท่าของเจ้าของเลย
เฮ้ย ไม่ใช่นะพ่อใหญ่กว่า
อ้วนป้อมเหมือนกันเลย
เฮ้ยอ้วนดูพ่อว่าดิดูพ่อว่าดิอ้วนป้อมเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้ว่ากูแล้วล่ะ
นี่เบ็ดนี่เบ็ดของน้องบาสนะครับอ่า
เกียร์
กูก็ต้องไปบ้านลำหน่อย
มันเกียร์
แล้วพ่อป๋าไม่เก็บไปด้วยนะ
ไม่ไม่ได้ปลาใครปลามัน
ป๋าพ่อป๋ายังเก็บเลย
นี่มีเสาต้นนี้ช่วย
เฮ้ยคันนี้คันนี้คันนี้ไปแล้ว
เอ๊บโอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
คันกูเลย
คันมึงไม่ดี
ตายแล้วตายแล้ว
มาไหม
มาดิครับ
มาไหม
รออะไรอ่ะ
อืมมาแล้วมาแล้ว
มาเลยครับ
พ่อ
ตัวซ้าย
มาตั้งนานแล้ว
ครับอือ
ผมเองครับ
ซื้อบ่อตัวคนเดียวอ่ะ
บาสฟรีครับ
ครับเป็นไง
หก หกครับ
ปลาจะปีหรือเปล่า
บาสเอาบ้างเหรอเอ้ย
ก็บอกว่าบาส
ใช่เหรอบาส ใช่เหรอ ดูหน้า
เฮ้ยหลุดเฮีย
โอ้ยหลุดเหรอ
โอ้โห เวนเอ้ย
ใช่เหรอ
เกือบหล่อแล้วใช่
โอ้วัดยังไงวะ
เกือบหล่ออยู่แล้วกู
มันก็ต้องเสียอยู่ดีเลยครับ
โธ่
อะไรวะ
ไม่ไม่ไม่ได้อนุญาตให้วัดครับ
สาบปล่อยให้ดึงขนาดนี้แล้วนะ
ตายตาย
เฮ้ย กูตาก็ไม่ค่อยจะดี
ไอ้เหี้ยกูยังเห็นเต็มแปะอยู่เลยนะเขียวเหลืองแดงนะ
เออ
มันจมไปเมื่อกี้มันจมเหลือข้อเดียวมันถอนขึ้น
สี่ เหรอ
เหี้ยหมดแล้ว ดีนะพ่อเราเนี่ยเด็ดต้นไม้เขา
เอ้ยจำแล้วเบียด
เจ็บใจนะ
บ่ได้บ่ได้ เฮ้ย จมซะขนาดนี้ยังวัดไม่ติดเลย โอ้โห นี่เลยครับเซียน
มองไม่เห็นเลย
<laughs> เซียนยังยอมแพ้ครับวันนี้ นี่คือบ่อปราบเซียนจริง
เหี้ยเอ็นเอ็นหลุมบานเลย
อันนั้นเขาก็วนแต่อยู่กับเบ็ดบาสนะเบ็ดเบ็ดเขาเขาไม่สนใจเลยนะ <laughs> ดูวนในอยู่แต่เบ็ดบาสเนี่ย
ก็เขายังไม่กินเนาะ
เขาบอกแล้วสามคันเนี่ยมีริมสองคันที่จะไปก่อน
สปิวกูไปไหนหรอหลับเลยมั้ง เอ้า
เอ้ยดาว
บอกแล้วมันจะไปก่อนสองคันเนี้ย
นั่นแหละเหลือแค่สามมาพอแล้ว
เป็นยังไงเป็นยังไง
โหแถมาเลยนี่
โอ้โห
พ่อพ่อพ่อแม่
เจตสกีมา
เฮ้ยพี่ชอบกินเบ็ดไทยนะโดดนะ
อือหือ
เนี่ยเนี่ยนู้นเนี่ย
ยังไง
พี่ตกโดดก่อนนะ
เบ็ดกูเบ็ดกู
เช้า
เบ็ดมึงกูตก
อืม
เบ็ดมึงกูตก กี่ตัวแล้วกูเนี่ย
ใส่เลยพ่อไปใส่เลย
กูสิบตัวแล้วเนี่ย
อืมเหลือเหลือสามนะ
<laughs>
จะเป็นสิบไม่ได้
ใช่เหรอ
อันนี้ไหม ตายหลอดแล้ว
อย่างไอ้
นี่ ปลาฟันหัวเป็นไงล่ะ
เซียนเซียน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยววัดไซส์สองโลขึ้นมาอย่าร้องกัน
ตัวเล็ก
น้องบอลน้องบอลวัดแล้วนะครับเป็นยังไง
ไข่
โอ้ ว้าวเหมือนเดิม
อันแรกอันแรกเอาใส่อันแรก อย่าใส่อันบน
กูว่าเก็บเพอเบ็ดมึงอะ
อืม
เก็บ เก็บเลย
ตลอด
พูดจา
ไม่งั้นก็ปั้นเราแล้วเวี่ยงไปให้ไกล
บอลโชว์ฝีมือดีโหเขาดูถูกกระปิ๋วอีกแล้วเนี่ย
ๆอืม
ไม่ไหวแล้วจะเมาเลยครับ
อืม
ยืนไหมตกน้ำไม่ยังใช้ได้
วัดสองรอบสามรอบแล้วไม่เห็นจะนั่นเลยที
บอกแล้วอย่าให้กูกินเบียร์
ต้นเล็กก็ดิ
กินเบียร์เป็นอย่างนี้แหละ ปลาแดกไม่หยุด
โอ้ตาบอดเมื่อกี้เลยใช่ไหม
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
เอ้
ตัวเล็ก
ยวัด
ตัวเล็ก ตัวเล็กอยู่ด้วยไอ้ตัวเล็ก
อยู่ไหม
อุ้ย
อะไร
อ้าวไอ้บอลกูลดลงเรื่อยๆแล้วนะ
ยังไม่ดูตัวก่อนเหรอเฮ้ย
เอ้ย
ดูดิ
มาแล้ววะ
เฮ้ยไอ้ยี่นี่
ก็รู้รู้อยู่ว่าบอล
มาแล้วครับ เอาเบ็ดเข้ามาด้วยดิ
พี่เขาดิ เอาพ่อคอมเบ็ดพี่เขา
อ๋อ
ไม่ใช่กูคว่ำ
ไอพี่
พี่ปล่อยมาก่อนพี่
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยมา
พี่ก็ปล่อยมาก่อน <laughs>
ปล่อยมาก่อนเดี๋ยวผมปลดในตะกร้อให้
เกี่ยวครับเป็ดเกี่ยว
ไม่เอ็นพาพันไปเกี่ยวเอง
อ๋อ
ลากออกมาลากออกมาแล้วก็ปลดไอ้ตะกร้อให้ออก
อืม
มันไม่ได้ปลดตะกร้อเอ็นมันไปเกี่ยว
มาเนี่ยจะหา
ตะกร้ออยู่ไหนไม่รู้
โอเค
จะหากูแกล้ง
โชว์หน่อยครับ โชว์ปลาหน่อยครับอ่า
ผมไปนะพี่
โอเค
ขอบคุณครับ
เจ้า
อ้วนกล้อง
ที่นี่ไม่ลากว่ะ
เอาเอาหญ้าด้วยหญ้าวางด้วย
นะ ไม่แบบที่นี่แบบไม่ดึงแบบลากแบบ
อืม หมอนจ้องอยู่เฮ้ยมันสั่งไม่ถอยโอ้โหสั่งเงียบๆไปนะ
ไม่ลากแบบปี๊ดปี๊ดเลยนะ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลา กลับบ้านกันแล้ว
กูถามหน่อยดิของใครมั่งเนี่ย
เย็นแล้วครับผม ตอนนี้ก็
ดูไม่ใหญ่สุด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
นี่เลย
คนมันเซียนครับผม เดี๋ยวมาดูผลงาน ของ พวกเรา ครับ มาดูผลงานนะครับผม อืม นี่ ผลงาน น้องบาสบันมีมั้ยเนี่ย มีผลงานด้วยปะเนี่ย
นี่ครับผม
<laughs> แต่ของพี่เปียคนเดียวเลย อืม โอเค นี่ครับ
บอกแล้วอย่าให้กูกินเบียร์
อืม โอเคครับ เดี๋ยว ต้องกลับแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ผมว่าไม่ต้องนะ
ขอจบเพียง
เนี่ยบอลวิ่งยาว
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม อืม สวัสดีครับ